โฮมเปย์ให้ชีวิตปัง สมัครง่ายผ่อนง่ายได้ทุกชิ้นแค่บัตรประชาชน
เริ่มต้นการสมัครด้วยการกดเข้าแอปพลิเคชัน Home Card
เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงก็จะเจอกับสินเชื่อโฮมเปย์กดเข้าไปได้เลยก็จะเจอกับเงื่อนไขต่างๆของสินเชื่ออ่านครบถ้วนแล้วก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างระบบจะนำสู่แอปพลิเคชัน
ถัดมา เมื่อ เพื่อที่ระ
YouChoose เริ่มต้นการสมัครแล้วจะได้ไปช็อปที่
มา
HomePro กันแอปพลิเคชัน
เข้าสู่
YouChoose ก็จะมีเงื่อนไขต่างๆ ให้เราได้อ่านอีกครั้งแนะนำว่าให้ศึกษาสิทธิประโยชน์อัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมของสินเชื่อให้ละเอียดก่อนกดสมัครนะชาวเน็ตมาจะเป็นขั้นตอนของการสมัคร
แนะนำ ตอบ
สิ่งที่ต้องใช้มีเพียงแค่บัตรประชาชนหนึ่งใบตอนสมัครก็มีเพียงแค่
ขั้น
ห้า ขั้นตอนเท่านั้น ง่ายเวอร์ สแกนบัตรประชาชนตัวจริง สอง สแกนใบหน้าเพื่อยืนยันกรอกข้อมูล
สาม
สี่ ยืนยันเบอร์มือถือ ห้า ยืนยันการสมัครนี้ก็นั่งสวยๆ
เพียงเท่า
รอผลอนุมัติใน สาม นาทีถามข้อมูลเพิ่มเติมได้
สอบ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เบอร์ ศูนย์สอง สามสี่ห้า แปดเจ็ดแปดเจ็ด
แล้วมาช็อปให้ชีวิตปังกับโฮมเปย์ที่โฮมโปรกัน
เรื่องบ้าน HomePro คือคำตอบ